มท่านนั่นเหลียแล้วปะนี้
โอ้ผมพุ่นนะคิดว่าอย่าหายเลยไปตัดเด้ไปเฮ็ดผมอยู่ไทยนะ
นอนละ จักสวยเห่าท่านได้เหลวอะไร
มาดำหน้าซ้ายนี่ สิมีคนเบิ่งอยู่บ่เด้
ตัวเทไว้มาดามตัวนี่ นอนแล้วนะ บอก นอนละ
หากไปเลยหาขากล้องค่ะ หาขากระตั้งกล้องก่อน
นอนแล้วตัวนึง นอนนะ
สัญญาณค่อยหายเจ้า อ้าคือมืดแท้
บอก บอก
มีใจหนึ่งคนนะครับ สบายดีสบายดีจ้า
เออมันมันอยู่ไทยไปได้
อะไรคือมืดแท้ ฮ้ย สบายดีมีไอ้ดาวสบายดีจ้า โอ้คนหลายเมื่อกี้บ่มีคนเบิ่งเลยข้อยก็เลยลง เน็ตข้อยก็ไม่ <coughs> เน็ตข้อยก็เม็ดคักหลาย หายไปนานได้แฟนยังครับ ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่อยากมีแฟน ป้าคอยนั่นตั้งหนำจะจู่ดิ อ่ะมันคืออะไรอะ อะไรอะผมเหรอ ผมใครอะ ได้งานอะไรครับ ยังยังอยู่ลาวค่ะ ยังไม่ได้กลับกรุงเทพ คือมืดแท้ ว้าย ได้ <laughs> เอออย่าไปแบบได้อย่าไปแบบได้
ใช่ใช่คือยิบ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 
ร้องเพลง ร้องเพลงไม่เป็นค่ะ มาแล้วมาแล้วสบายดีจ้าไม่ใช่ดาวสบายดีจ้า มืดไอ้ป้าคอยไปดำหน้าดำดำไม่รู้จะคอยนะ
อะไร
อย่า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 หลายเดี๋ยวมันเด้อ ตาทักทายไอ้ไอ้เอ้ย เจอค่อยพี่ให้เพิ่งมีเอาโจกมาไม่ได้กินให้หรอไปมีเอาโจกมา
ไม่ไม่
มืดอะไร
ไม่
ดำหน้าเสร็จแล้วเหรอครับ ยังค่ะ ยังไม่เสร็จ
เปิดไฟใส่สีนอนหมดเลยนี่นะ
พี่พี่พี่ ไม่เป็นไร
ไม่ยินละ
ค่ะ
ว่าสิไฟอ้อมสุกคนที่
ไหนว้าว ใจ เท่าไร
เป็นยังนะ
ตั้งมือจะเจอเลย
เสียงมาก
น้ำหนักเขาลงแล้วได้สองโล
หืม ที่มาจับ
พี่คนอะไรเป็นคนลาวค่ะตากแดดตากฝนมืด มืดไปเลยแล้วครับดาวจาหน้ามืดแท้ มืดแล้ว
เสื้อหลามใหญ่นะ
น้องดาวไม่ได้อ้างเป็นไหม
เหิน
ที่นั่นนั่นน่ะดูเจ้าหมูปิ้ง
แล้วก็เป็นเอ๊ะ นี่ก็ขึ้นเหนือเลย กินนี่เมกะ ดาจาหน้ามืดแท้มันมืดเฮ้ยสบายดีน้องดาวเมื่อไหร่สิไปทำงานในไทย เอฟ ซี รออยู่เด้อ เดี๋ยวหาค่ารถก่อน หาค่ารถไปก่อน <sighs> กินข้าวกับหยังเสื้อมางามแทนน้องลากินข้าวกับแค่ยำแล้วแล้วก็กลืน นี่ย่อย่อย่อกินข้าว
เพิ่นจะแก้ยากก็ดอก
กินข้าวจ้ำแจ่วปลาแดก สบายดีไอ้ก้อนสบายดีตุยทักทายทักทายสวัสดีค่ะโอ้ยดึกแล้วเนาะพอกันมาไลฟ์ตอนดึกก็มืดแท้โอ๊ยมืดเลยเด้ <laughs> ยังมืดค่ะกันแล้วก็เราจับก็เพื่อเราจับกันแล้วก็เนาะ เจมแฮวเด้ <coughs> อืม ทอดตู้เย็นกับมันปักเสียมัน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 ก็หุงนะไฟนะแค่มีเสือเด้อเบ้อ เด้ เด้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 
อ้ายบอกคู่มันเยี่ยมมันหู
นั่นผู้บ่าวโทรมา จำจากอะไร มืดอะไรเลยนะใต้หัวโคม เมื่อไหร่ฮะ ทำไมพี่ยังไม่นอนเหรอครับยังไม่ดึกค่ะ เว้ย
โลกก็คือผีอีก
<laughs> เลาะเลาะพี่มาเบิ่งเลย
อาหารมาตุกตุก
เน็ตของเขาเลยน่ะ ถ้าถ้าสบายดีไอเออได้อยู่แล้ว
ใช้ได้ไหมอย่างนี้
สบายดีไอ้หลิว แล้วมีเอาอันนี้มีได้เอาแบบเพนมาเนาะมันซื้ออยู่เฮิรนมันจะมอนฮะ
มันมาขายบ่
ไม่จะจอบมันมี
อืม ไม่จบเดียวนั่นแหละ มากระซุกนี่อย่ามันปะ
เย่ไม่ได้เย่น้ำคนได้เงินเนาะเย่ไม่ได้
สบายนอนกันหมดแล้วปิดไฟเลยมืดครับ ยังบ่ได้นอนจ้า
ทิปหรู ลิ้นล่าหลาย
หาก็พากันกินข้าวหาก็พากันกินข้าวแล้ว
โนแล้วอ่ะ
น่านอนแล้วบาแล้วเด้
อืม
ตามแต่ยายเฮ็ดข้อยก็ได้
บนมา สามทั้งแม่ลาม
มาแม่ เฮ็ดประจานใดนี่หาวแล้วโกงได <laughs> เกดทำไมพี่ยังไม่นอนคะหนูขอถามหน่อยค่ะพี่คะ ยังไม่ง่วงค่ะ เธอมากับความมืด มืดเลยเด้อนะมืดมืด
ต้องเป็นแต่สั่ง ผาหัน
ไปแม่รถปดปาดทั้งเทิงทั้งลงไปนะไปแม่รถไฟ
แล้วก็ได้มีเบรกบ่
มีครบเม็ด
อะไร
โย
กระเจ
เด็กเจ๊อะ
โอเคสั่งขึ้นมาบ่บ้านลูกส่งลงเองไป
ว่า โทรหาพอแสงเพิ่นนี่
มาบ่
เออมีโทรเลยย่าว่างไป
อ่ะ เธอมากับความมืดปิดไฟเป็นตาย้าน
เออ
น่ะลายไหมครับรอยดำยังไม่เสร็จ
ได้ยิน จะปิดแต่สั่ง
ดำแล้วแล้ว นั่นเป็นแต่อ่าวอันนี้ดอก
ผมลกมอยได้ปีหน้าปีหลังอยู่
ก
เสด็จ
โอ้โห ดินที่กูเว้น
เสด็จ
เออเออ
ทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
ที่โทรหาลูกลูก
เออเออเออ
ว่าจ้ะ
มื่อนี้มาพร้อมกับความมืด
ไอ้ที่บ้างฮั่นที่บ้างอ่ะนอกไฟเลย
ขนาดมืดก็ยังตาหัก ก็คนมันน่ารัก
เหรอ
โอ้โห
เพื่อถูก
กระโบเข้าไง
คนน่ะที่บอกเขาก็กูสบายนะ
ดีนะยังมีออร่าความงามเอ้ยคนมันงามมาแต่เก้า จ้าไม่ใช่จ้ากูเลยเบิ่งในกระแจรถก่อนนะ <laughs> นี่แจรถคอย ตึ๊ดๆคือดอกยำปา ที่บ้านไฟดับใช่ไหมครับน้องดาว ไม่ได้ดับค่ะแต่ว่ามันเป็นดอกอันนี้มันก็เลย
เนี่ยโทษที่เพิ่มมา
มืดนี่
พ่อก็ถือว่าพอมา
ว่า อ่าอันนี้
มาเบื่อ
ดอกไฟสามตาเนี่ย
ไม่ต้อง พอโทรมา
เป็นเพราะมุมกล้องด้วย
อ่ะผมไม่ได้นอนกลางบ่
ข้อนี้แหละมางาม
คนละข้างคนละป้ายเคยนอนอยู่กลาง
ก็คนงามอยู่แล้วค่ะเนาะ
น่าเขาว่าสายที่
น่าอุตส่าห์ว่ายี่ลงอ่าวเนาะอย่าดอก เม็ดนี่ก็มือนอน หายละ ไปป้าแล้วบัดนี้
ไอจีน้องใบหายงอนว่างทิมว่างทิม หอนโอ้โห
ไหนว่างผู้หนึงก็โทรผู้หนึงหาย คอยในเรื่องงามเออคนงามแต่ก้าวได้ตัวเอง
อืมมาตามนะ
เจแต่บ่มีคิ้วบ่มีดังซื่อๆคือดอกจำปาทำไมพี่ไม่สวยคะพี่ไม่ทัน
เอามันจ้างกันทำมานะ
โอ้กูกูนะ
ที่พี่ไม่ทาหึ
โอ้ยอยู่นะ
ทันทีไม่ทาครีมสีเขียวเหรอคะมันคือครีมกันแดดค่ะพี่จะได้สวยๆค่ะอันนี้หนูกินเยอะเกินไปนะคะหนูขอโทษ
แล้วก็ว่างทิม มันดี ไม่บ่เสียงเบิ่ง
อ่า
มันดีว่างทิมว่างทิม
พี่ไม่ได้ทาครีมค่ะพอดีไม่มีตังค์ซื้อ
เด้ อ๋อ
นั่งห้าล้านกันมันแจ้ว่าง
ไปเหรอ
สี่ห้าล้าน
ที่ง้อคือเหนือแล้วไม่มีสัญญาณแน่ทำงานหนักหนักลงตั้งสามกิโลดีครับ
ที่เราหุบส่งมึงคืนนี้
อืม
หุบส่งมึงคืนมันเกิด
นี่
ส่งนางเอกพระเอกเนี่ย
ห่างที่สุดในบ้านแล้วน้อง
โอ้เนาะคนมันมีคือกัน
น่าจะโย่ขึ้นอะไรแล้วหรือบ่
แล้วเลยเหรอวะแล้วแล้ว
เจ็บท้องหูยางเมื่อหาวิญญาณมาสิ้น
ก็ไปหาน้องไก่เกดน้องเกดไก่จ้าพูนไม่ต้องมาหาเออเอ้ยโอ้โอ้ตายตายตาย <laughs> หนีบมือพระเจ้า <laughs> พ่อบุกเหงาแล้วเขาก็ปล่อยนะโอ้เขาไอ้ก่อนก็ประมาณน่ะเอ้ยแม่นอนแล้วบ่น้องบ่ได้อยู่เหินอ้ายแล้วน่าจะนอนแล้วนะน้องมาลินอยู่เหินหมู่ฝนก็ตกแยะแยะอยู่
ทำงานได้โทรศัพท์พันอยู่ลาพัน
เราน่าจะนอนแล้วเราเมยเอามะลิเอามะลิสามสี่มื้อละเจอเออไอ้ก่อนเอาไปนะก็คอมเมนต์อันนี้นะ ยินบ่ไอ้ก่อน เออค่อยไม่ได้เว้าไปเลยนะ หนูค่ะเกดมันมีหลายคนนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าหนูคนเดียวค่ะ ชื่อพ่อแม่หนูพี่พี่ยังไม่ได้พูดสักคำ พี่ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าพ่อแม่หนูชื่ออะไร สวยก็แม่หนูนะคะ ดูหน้านะคะ นี่ใช่แม่แม่ของหนูไหม ใช่ไหมคะ อันนี้แม่นแม่จะบอกไหมเบิ่งดู อันนี้ หนังหน้าอย่างนี้ ใช่แม่หนูไหมคะ ดูดีๆนะคะ บ่ได้ยินสบอกไอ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 ริว
ก็ลอกเขา
แม่เพิ่นงามเด้เนาะไอ้ก่อน แม่เพิ่นงามเด้ เบิ่งมาหนึ่งเบิ่งหนังหน้าคืออื่นคือหนังคันคานไม่ใช่ดอกของคุณแล้วก่อน <laughs> บ่จ้าค่อยค่อยบ่คืออยู่ซ่องไอ้เก๋แล้วซ่องไอ้เก๋อ้า
มาเฝ้าน้ำต้มต้มสูอยู่
ของ ของขึ้นที่มีมารยาท
เพ่งเป็นอะไรมันหาตัวเฝ้า
มาเบิ่งไกลแหน่เบิ่งหยังไอ้ตุ้ย
อืมคือลูกจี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 
บ่ก็สิลงไลน์แล้วเขาจะ
เรื่องมีตัด
จีดีน ตัดจีนตัวนึง
<sighs> ไปแม่อาบน้ำนะ
เอาเลยตะเล็บนะ
น่ะไม่อาบน้ำเลย สบายดีตุ
อืม้
ย
อีกท่อมยากมาอาบมานอน
อื้อหือยกแม่สะ ยกเลยมันไม่อ้าลุ้นลุ้นอ้า
กูจะเบิ่งกูกินกูจะมาเฝ้ากูจะกิน
อีหยังขึ้นอันเดียว
พ่อเบิ่งกูเบิ่งเว้า
เขาก็ เอฟ ซี ห้าคนนะ แม่ว่าเด้อันไอ้ก่อน <laughs> ฮู้อยู่เด้ว่าข้อยอั่น
พอเจออาบน้ำเมื่อจะมันหนาวดึกกว่านี้เก้าโมงแล้ว
ไปละหนาว คืนนี้
เชโลโค้งเขาน่ะ
เด้นะ
ตัวจักมึงมึงโคตรกู
นะพ่อนี่น่ะ
เชื่อหมามึง
นี่
อ้าวเราคนหายไม่ใช่ค่ะ พี่
จัง
ตุ๊ก
น่ายเป็นตาเอาเลยเนาะ
ไม่น่าไปอาบน้ำ
สบายดีอ้อสบายดีอามสบายดีน้องลาสบายดีจ้า สบายดีอาม